ปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์แบบไม่เกรงใจใครต้องเริ่มด้วยสิ่งนี้ค่ะ คนส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองกันทุกคนเลย ก็ไม่เว้นคุณด้วยถูกต้องไหมคะ แต่คนที่จะทำได้สำเร็จจริงๆเนี่ยมีน้อยมาก ครูดานิบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำแบรนด์นะคะ อย่าเพิ่งไปทำแบรนด์สินค้านะคะ ให้ปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ให้ได้ก่อน แล้วจึงค่อยทำสินค้าไม่เชื่อค่ะ ไปจ้างโรงงานผลิตสบู่มา ห้าพัน ก้อน แล้วก็มาโอดครวญว่าครูดานิคะ หนูทำไงดี หนูขายสบู่ไม่ได้เลย หนูผลิตสบู่ออกมา ห้าพัน ก้อนเนี่ย บอกแล้วก็ไม่เชื่อ เตือนแล้วก็ไม่ฟัง ก็ต้องยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงไหมคะ การที่คุณจะขายสินค้าได้เนี่ย คุณจะต้องทำให้คนรู้จักตัวตนของคุณให้ได้ก่อนค่ะ ไม่มีใครซื้อสินค้าจากคนที่ไม่รู้จักถูกต้องไหมคะ ไม่รู้จักสินค้าอย่างน้อยเขาจะต้องรู้จักแบรนด์ค่ะ พอเขารู้รู้ว่าเป็นแบรนด์นี้เขาก็โอเคซื้อเลย โดยที่เขาไม่สนใจด้วยนะคะว่าสินค้านั้นจะดีหรือไม่ดี แต่เขาเชื่อมั่นในแบรนด์ ดังนั้นคุณจะขายสินค้าได้หรือไม่ได้ คุณจะต้องปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ให้คนรู้จักก่อน แล้วคุณจึงจะขายได้แบบไม่เกรงใจใครแน่นอน นี่คือเคสตัวอย่างที่ครูดานิเอามาเล่าให้คุณฟังนะคะ เพราะอะไร เพราะไม่เชื่อก็เลยพังไงคะ ไม่พังอย่างเดียวเสียเงินด้วยแถมมีของกองเต็มบ้านอีก ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยมีความเชื่อมาตลอดว่าการที่เราจะทำแบรนด์เนี่ยเราจะต้องผลิตสินค้าออกมาเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ออกมาขาย คุณรู้ไหมคะความเชื่อแบบนี้ตกม้าตายมาเยอะแล้วนะคะ ขายของไม่ได้ของกองเต็มบ้านครูดานิจะบอกคุณแบบนี้ค่ะ ก่อนที่คุณจะผลิตสินค้าออกมาขายเนี่ยคุณจะต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดของของตัวคุณก่อนนะคะ เช่นอยากจะทำแบรนด์สบู่ มีทุนก็ไปจ้างโรงงานผลิตนี่คือเป็นความคิดเก่าๆถูกต้องไหมคะ แต่คนที่ไม่มีเงินทุนผลิตเนี่ยเขาก็จะไปเรียนรู้และลงมือทำซึ่งครูดานิเป็นคนแบบนั้นมาก่อน ตอนตอนนี้ครูดานิเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเลยนะคะว่าการที่เราจะขายได้ขายดีเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นจากการปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ก่อน เมื่อคุณเป็นแบรนด์แล้วเนี่ยคุณจะผลิต หรือไปจ้างเขาทำจ้างเขาผลิตเนี่ยมันไม่สำคัญเลย เพราะอะไร เพราะคุณทำอะไรออกมาขายเนี่ยมันก็ขายได้หมดอยู่แล้ว ปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ให้เริ่มจากการที่คุณเปลี่ยนวิธีคิดในหัวคุณก่อน เปลี่ยนความคิด ของคุณให้ได้ เมื่อคุณเปลี่ยนแล้วเนี่ยทัศนคติของคุณก็เปลี่ยน การพูดของคุณก็เปลี่ยน การกระทำของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วย เมื่อนั้นแหละค่ะ ในหัวของคุณก็จะคิดอยู่อย่างเดียวว่ามันมีวิธีการไหนบ้างนะ ที่ฉันจะเป็นแบรนด์ที่สามารถขายดีได้ ตลอดไป เห็นไหมคะ เปลี่ยนวิธีคิดของคุณนะคะ สร้างตัวเองหรือปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ก่อนแล้วคุณขายได้แน่นอน